สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกนอย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนแปด ปีหกแปด นะครับผม นะเมื่อวานนี้เข้าแค่นอยเดียวเองเนาะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะ เก้าหกหนึ่ง แล้วก็เจ็ด ห้า นะครับผมนะ ผมให้เจ็ดนะ ฟันเจ็ด จอก็เป็นเจ็ดห้านะ เป็นตัวเน้นตรงๆเลย นอยเดียว เมื่อวานผมให้เจ็ดให้สองให้สามนะ เสียดายเนาะ ผมเอาเจ็ดกับสองนะ ไม่เอาสามเลย ถ้าเอาสามนี้ น่าจะได้หลายนอยอยู่ เอาเจ็ดกับสองก็เลยได้แค่นอยเดียว เจ็ดมาสามมาสองไม่มา มางมกันต่อนะครับ มาเริ่มจากฮานอย กาซาเนาะเป็นนอยแรก ฮานอยแรกนะครับห้ากับเจ็ด ได้ห้ากับเจ็ดนะครับ ก็จะมี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์ ตัวกันนะครับ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ด เม็ดเดียวนะ แล้วก็เจ็ดสามเนาะ นะเอาเอาเอาห้าแล้วกันเนาะ เอาห้าแล้วกัน ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ สำหรับหน่วยแรกฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ก็จะเป็น หนึ่งนะหนึ่งกับศูนย์ละกันศูนย์นี่ก็มาบ่อย เอาศูนย์ละกัน ก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์สี่ กันนะครับหนึ่ง นะหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสามละกัน ตัวฟันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งนะ ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ แล้วก็ศูนย์ห้านะครับสำหรับ นอยที่สองฮานอยพิเศษนะก็จบไปแล้ว นะวันนี้ก็ขอให้เข้ามากกว่าหนึ่งนอยแล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติวันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง กับศูนย์ นี่แหละสามนอยวันนี้นะหนึ่งกับศูนย์นี่แหละก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปดนะครับกัน หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สามมาแล้วก็ศูนย์สอง ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่งนะตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับ ฮานอย พิเศษนะครับ สำหรับฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว จบไปแล้วเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับผม นอยนี้น่าจะน่าจะเป็นศูนย์มากกว่านะศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์ห้าครับผม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งห้านะครับกันศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์หกนะครับแล้วก็ศูนย์สี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นนะครับก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับฮานอยนะครับสูตร แยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ ก็จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะครับผม พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่ นะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับศูนย์กับหนึ่งกับเจ็ดได้เลยนะครับผมนะหรือว่า หรือว่าจะเอาตัวเด่นนี้มาจับคู่กันเองก็ได้นะก็จะมีศูนย์ หนึ่ง แต่ว่าศูนย์ หนึ่งนี่ผมคิดว่าไม่น่าจะมานะ เอาเป็นศูนย์นี่แหละศูนย์ เจ็ดนะ ศูนย์ เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดเนี่ย ถ้าเอามาจับคู่กันเองนะศูนย์ เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ